เปล่าเลยนะเนี่ย
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมากินนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สวัสดีทุกคน น้ำแข็งกดนี่
ไอติม
เออไอติมน้ำแข็งกด
อร่อยมาก นี่ซื้อสีแดง
โชว์ด้วยนะว่ารสอะไร นี่รสโค้ก
อย่าไปไหนสิพวกเธอเนี่ย อะไร
ตัวเล็กก็มีอย่างนี้แหละนะ
กินไปด้วยเล่นนี่ไปด้วย
เมย์ก็ได้ดูคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ดูอะไร ตัวเล็กเนี่ยดื้อชะมัด ให้ฉันดูด้วย
กินหมดแล้ว
โอ้โหไวมาก
ไอ้ก็บอกถึงมันเล็กมากเลย
แท่งเล็กเหรอ
อร่อยมาก
อร่อย
ฉันมองแต่กระจกอะ
มองทำไมกระจก
เหมือนมันถ่ายเรา
เรา มาถ่ายหน้ากระจก
อร่อย นี่
ตัวเล็กกินช้า
เหมือนฉันเลย
เราได้แปลกเพื่อนนะทุกคนเราได้สิ่งนี้
แล้วโคกยาวๆ
ฉันได้
นี่
กินยัง
เค็มมากเลย มันได้เค็มแบบ
มาจากโรงเรียนนะทุกคนดูชุดแต่ละคนแตกต่างกันมาก
คนนี้มีแมสนะคะ คนนี้ไม่มีแมสคนนี้ก็ไม่มี
มันมีแมส อร่อยมากมาชนกันหน่อยเร็วมาชนกันหน่อย
เดิน
ตัวเล็กอะไรเนี่ย
เดนิสแกเลยอันเดียวเลยเหรอ
มาชนกัน3 2โอ้ย
ฉันจะชนกับปากฉัน
เออชนกับปากมาเจเกต3 2 1เจเกต3 2 1
แม่มันไม่เห็นใช่แล้วแหละ
บ๊ายบายก่อนนะกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย